สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ทีมงานนะครับ ขี่รถผ่านมาพี่น้องครับ บ้านโคกลียังก่อเย่ บ้านโคกลีโคกสำราญพี่น้องครับ ปิ้งไก่หอมหอม อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เย่ สวัสดีครับ ป๊าด ปิ้งไก่คือหอมแต่ว่า เย่ขายได้โดนไป
ได้ 4-5 มื้อจ้ะ
4-5 มื้อนี่เนาะ ปื๊ด คือหอมแต่ว่า ปิ้งจักบาทเย่เนี่ย
10 บาทจ้า
หมักเองบ่ครับ
จ้า หมักเอง
ป๊าด มีตำบักหุ่งนำบ่
บ่ บ่มีจ้ะ
มีแต่ปิ้งไก่
จ้า
ป๊าดโธ่ หอมห่วยๆ ปิ้งได้จักมื้อแล้วก็เย่
4 มื้อนี่จ้า
4 มื้อนี่
จ้า
พอได้ขายไป
ได้ขายแน่ละจ้า
ได้ขายแน่เลยเนาะ
จ้า
เย่ชื่อหยังครับ
ชื่อกุ้งจ้า
พี่กุ้งเนาะ
จ้า
อยู่บ้านหยังเย่ บ้านหยังก่อ
บ้านโคกสำราญจ้า
บ้านโคกสำราญ
จ้า
บ้านโคกลี โคกสำราญเนาะเย่เนาะ
จ้า
พี่กุ้งครับ อย่าลืมมาอุดหนุนได้ อยู่หน้าวัดติเย่
อยู่หน้าวัดจ้า
โอ้ย เอาให้ขายดีเด้อเย่เด้อ มา มา มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ทีมงานเราครับ ป๊าด หอมห่วยๆ หมักเองเด้อบ่เย่
หมักเองจ้า
เขาเฮ็ดหลายปานใดแต่ละมื้อ
ไอ้ 50 60 ไม้จ้า
50 60 ไม้เนาะเย่เนาะเอาให้ขายดีเด้อเย่เด้อ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับ ทางทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับพี่น้องครับ ก็สิได้มาส่งเสริมร้านค้าแต่ละหมู่บ้านครับ ให้ขายดิบขายดี พี่น้องอีพ่ออีแม่ข่อยครับ อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนพี่กุ้งเด้อนะครับ เขาเปิดจักโมงเย่
บ่าย 3 จ้า
บ่าย 3 ฮอด แล้วแต่พี่น้องเนาะ
จ้า แล้วแต่
พี่น้องครับ มาซื้อปิ้งไก่ไปกินแล้ว อู้ ลูกค้ามาอีกแล้ว โอ้ย กับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เอา อีพ่ออีแม่ข่อยครับ อย่าลืมมาอุดหนุนครับ หน้าวัดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อีพ่ออีแม่ข่อยพี่น้องครับ เอาฝากต้อนครับ ไทยกรุงทอกกรุงเทพฯ คิดฮอดบ้านยาวๆ เด้อ ป๋าเหมาเลยติป๋า
เหมาแล้วครับ
เอา ให้ขายดิบขายดีเด้อพี่กุ้งเด้อ เอาอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ